สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิภากรจันทสวัสดิ์ ชื่อเล่นว่าน้องนาอีครับ อยู่ห้องครูอัมพรอุปธรรม เลขที่ยี่สิบสองวันนี้ผมจะมาสอนเล่นการปืนเนิร์ฟกับใจ
มันเป็นยังไงครับปืนอันนี้ครับ ครับ อืม
แล้วก็
แล้วเวลาจะเอาออกทำไงครับ อธิบาย กดตรงไหน
กดตรงนี้ครับ กดกดตรงนี้
อืมอืมอืม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เอา
ต้องมีอะไรช่วยเนี่ยนะครับ ช่วยไม่ได้
ของจังหวัดไหนเนี่ย
ก็เชียง
โอเค
แล้วผมต้องใช้ความเดียบป๊อกอาย เนี่ยก็อาได้ละ
อันนี้คืออะไร
แล้วก็เอาออกได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ แล้วก็ใส่ได้นะครับ ยิง